ธมนาจะยังคงเป็นผู้สมัครนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวของพรรคกลาถม พวกที่แปดเปื้อนยังคงได้รับเกียรติอยู่งั้นหรือ ท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมืองไทยก่อนการเลือกตั้ง ท่ามกลางพันธมิตรที่คลุมเครือและคำสัญญา ความร่วมมือที่ไม่ชัดเจน กัปตันธมนาถพรมูวาว ได้ประกาศอย่างไม่คาดคิดว่า ผมจะเป็นผู้สมัครนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวของพันธกลาถม ไม่มีแผนสำรอง ไม่มีคนมาแทน ไม่มีอำนาจแบ่งปัน มีเพียงชื่อเดียว มีเพียงศูนย์อำนาจเดียว ไม่มีการพูดอ้อมค้อม ไม่มีการซ่อนเร้น ธมนาถกล่าวกับสื่อโดยตรงว่า ถ้าพวกคุณต้องการให้เห็นชัดเจน ธมนาท่านนี้และค่ะ คือก็ให้มันชัดเจนไปเถอะ ทุกคนรู้ว่าพันคันนี้เป็นของผม คำพูดเพียงประโยคเดียวทำให้เวทีการเมืองเงียบไปชั่วขณะหนึ่ง มันเป็นการประกาศอย่างมั่นใจหรือเป็นการยืนยันว่ากาดถมไม่ใช่ภาระการเมืองแต่เป็นอาณาเขตส่วนตัว เมื่อถูกถามว่าการเป็นผู้สมัครเพียงคนเดียวทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายหรือไม่ ธมนาเพียงแค่ยิ้มอย่างขมขื่น ผมถูกโจมตีมานานแล้ว ผมชินแล้ว และประชาชนก็ยอมรับมันแล้ว เป็นคำตอบที่เย็นชา แต่ก็กระตุ้นให้เกิดคำถามจากสาธารณชนเช่นกันว่า ในการเมืองไทย คนที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งคือคนที่อยู่รอดได้นานที่สุดหรือไม่